สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้ครูนกนะคะ จะพาเด็กๆ มาดูสวนผักของโรงเรียนเรากันค่ะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าโรงเรียนเราปลูกผักอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มีผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะผัก
อันนี้ใบกะเพราค่ะเด็กๆ โหระพานะคะ อันนี้ต้นข้าวโพดค่ะ เด็กๆ เห็นฝักข้าวโพดไหมคะ มะเขือค่ะ มีผลสีเหลืองด้วยเด็กๆ อันนี้ผักกวางตุ้งนะคะ เพิ่งจะปลูกค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ เดี๋ยวดูต้นต่อไปนะคะ อันนี้เรียกว่าต้นกระเจี๊ยบนะคะ มีผลสีแดงค่ะ มะเขือม่วงค่ะ อันนี้ต้นตะไคร้นะคะ อันนี้ผักชีลาวค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ มะระขี้นกค่ะ ผลของมะระนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เห็ดนะคะ ที่โรงเรียนเรามีโรงเพาะเห็ดด้วยนะคะเด็กๆ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสวนผักของโรงเรียนเราสวยไหมคะ ค่ะเด็กๆ ถ้าอย่างไรนะคะ เมื่อโรงเรียนสามารถเปิดเรียนได้ เด็กๆ ก็จะได้มาสัมผัสกับสวนผักจริงๆนะคะ ของโรงเรียนเราและที่สำคัญเด็กๆ ก็จะได้ลงมือปลูกผักด้วยตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ